แม่อ้อมจะมาเล่าเรื่องความ เผือกของแม่อ้อมนะคะ ให้ฟังคือ ว่าหลังจากที่ตอนเย็นเนี่ยแม่อ้อมขับรถเดินกลับมา จากให้อาหารแมวนะคะ ทีนี้แม่แต้มอ่ะเขาก็จูงไอ้แต้มวิ่งอยู่พอดี แล้วทีเนี้ยแม่อ้อมก็บอกไอ้แต้มมันวิ่งเนี่ยไม่กลัวแม่มันล้มเลยนะแม่อ้อมก็ว่าอย่างนี้เสร็จทีเนี้ยแม่แต้มก็เลยบอกพี่อ้อมปรึกษาอะไรหน่อยสิถามว่าอะไรเขาก็เล่าให้ฟังว่าหลังบ้านที่ติดกันกับเขาเพราะบ้านมันเป็นบ้านแฝดใช่ไหมคะแล้วก็ข้างหลังบ้านมันจะติดกัน เขาบอกว่ามันมีหมาอยู่2ตัวก็คือว่าตัวไซบีเรียตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นหมาเล็กซึ่งอยู่ในบ้านก็ถามมารู้ได้ไงเขาบอกว่าได้ยินเสียงเห่าเขารู้ว่าเป็นหมาเล็กอยู่ในบ้านเขาก็บอกว่า เนี่ยหมาตัวเนี้ยมันวิ่งอยู่รอบบ้านคือมันไม่ได้เข้าไปอยู่ในบ้านแล้วก่อนหน้านี้เขาเห็นว่ามีคนมาบ้าน เขาบอกกับแม่อ้อมนะว่ามีคนมาบ้าน มาเสียบปั๊มนะคะแล้วก็หายไปแล้วเครื่องซักผ้าที่เคยอยู่ก็ไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เกรงว่า จะประมาณว่า บางคนแบบพวกบ้านเช่าเขาเช่าคือบ้านไหนเป็นบ้านเช่าไงคะบางทีก็เช่าบ้านทิ้งแล้วก็ทิ้งหมาไว้อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยบอกเฮ้ยหรือว่าตอนแรกเลยแม่อ้อมก็ไม่รู้นะก็เลยบอกว่าเฮ้ยหรือว่าเจ้าของบ้านเขาตายเขาบอกมอไซค์มันยังอยู่นะหรือว่าค้างค่างวดก็ทิ้งอันนี้เราคิดกันเองนะคะค้างค่างวดแล้วทิ้งรถหรือเปล่าพี่อ้อมบอกว่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าเขาก็บอกเขาสงสารหมามากเขาก็เลยให้หาอาหารเนี่ยกับไอ้ตัวที่ไซบีเรียที่อยู่ข้างนอกนะคะแต่ไอ้ตัวเล็กเนี่ยเขา ไม่สามารถจะเข้าไปได้คือถ้าเป็นแม่อ้อมแม่อ้อมปีนข้ามรั้วไปแล้วล่ะแต่เขาอะคือรู้ว่ามันเตี้ยนะคะแต่เขาก็ไม่ปีนนะแต่ถ้าเป็นแม่อ้อมแม่อ้อมปีนเข้าไปแล้วล่ะหรือคือเราต้องสาระนิดนึงคือถ้าเป็นเคสแบบนี้เราต้องสาระหน่อยนึงอะค่ะทีนี้ตัวเขาเองเนี่ยก็คือไม่กล้า เขาก็เลยมาบอกกับแม่อ้อมว่าเนี่ยสงสารหมาเล็กเนี่ยมันยังไงหรือว่าเขาทิ้งหมาไปเพราะเป็นอาทิตย์แล้วนะที่เขาไม่เห็นเครื่องซักผ้าตั้งอยู่เหมือนกับไม่มีคนอยู่แล้วบ้านก็ไม่ได้เปิดไฟแล้วก็ทิ้งหมาไว้แบบนี้เป็นอาทิตย์แล้วเขาพูดกับแม่อ้อมอย่างนี้ แล้วก็โอ๊ยตายแล้วสงสาร ก็เขาบอกเขาตอนแรกเราจะแจ้งวัดด็อกเราก็บอกว่า มันเดี๋ยวไปดูก่อนกันแล้วกันตอนแรกเลยก็กะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแม่อ้อมจะขับรถไปดูปรากฏว่ามันทนไม่ไหวมันไม่แน่ใจว่าเฮ้ยถ้าเกิดเขาทิ้งหมาไว้จริงเนี่ยเราจะทำยังไง นะคะแม่อ้อมก็เลยขับรถปืดไปเลยพอไปถึงปุ๊บ คือหน้าบ้านเขาเปิดประตูไว้ประตูไม้เนี่ยนะคะเปิดไว้แล้วก็ มุ้งลวดเหล็กดัดเนี่ยก็คือเขาเปิดมุ้งลวดเหล็กคือมุ้งลวดเหล็กดัดเนี่ยก็คือมันจะมีเพราะทำให้หมาเนี่ยมันหายใจได้บานเกล็ดเขาก็เปิดทุกอย่างเขาเปิดหมด แต่ว่าเขาเอาตัวใหญ่อะไซบีเรียไว้ข้างนอกปล่อยให้มันวิ่งเล่นข้างนอกอะแต่มันก็ดีนะมันไม่ปีนมันก็ไม่ยักกระปีนข้ามรั้วซึ่งรั้วเตี้ยมากนะคะซึ่งมันก็ไม่ปีนข้ามรั้วมาเขาเอาพวก ม้าหินเอาอะไรเงี้ยกั้นไว้หมดเลยไม่ให้ไอ้ตัวเนี้ยมันออกไป นะคะ เผอิญไปถึงตรงนั้นปุ๊บแม่อ้อมก็เลยเจอคนที่บ้าน เยื้องๆกันแม่อ้อมก็เลยถามเขา แล้วก็เลยถามว่า บ้านนี้หมาเขามีเจ้าของนู่นนี่นั่นไหมเขาบอกว่าอ๋อ คือบ้านหลังเนี้ย เจ้าของเขามาดูหมาทุกวันค่ะเขาบอกเจ้าของเขามาดูหมาทุกวันครับคือหมาตัวที่อยู่ข้างในเขาบอกบางทีเขาก็มาล้างนู่นนี่นั่นให้เพราะว่าเขาย้ายจากที่นี่นะคะแต่เขาเอาหมาไว้คือก่อนหน้านี้ก็คือเขาอยู่ใช่ไหมคะแต่พอเขาไปแล้วเขายังไม่เอาหมาไปก็คือเขาทิ้งหมาไว้ก่อนเพราะว่าบ้านเนี่ยยังไม่หมดสัญญาแต่ว่าเขาไปอยู่ตรงอื่นซึ่งอาจจะแบบ คือเขาบอกอยู่แถวๆนี้แหละค่ะแต่ว่ายังไม่เอาหมาไปคือทิ้งหมาไว้ก่อนเพราะว่าบ้านมันยังไม่หมดสมมติว่าบ้านมันที่เขาเช่าบ้านอยู่เป็นบ้านเช่าถ้ายังไม่หมดสัญญาหมายถึงว่า อีกครึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ยก็คือให้หมาอยู่ไปก่อนแล้วตัวเองก็ย้ายออกไปอะไรอย่างงี้ไงแล้วก็ โอเคใจชื้นหน่อยคือจะเผือกก็ต้องสอบถามกันก่อนนะคะว่าเรื่องของเรื่องมันเป็นยังไงก็เลยต้องข้ามกลับมาเล่าให้แม่แต้มมาฟังแม่แต้มก็บอกโอ้ยังไงก็ค่อยช่วยหน่อยคือแม่คือเขาเป็นคนรักหมาไงคะเขาก็คิดว่าไอ้ตัวไซบีเรียเนี่ยถ้าเกิดคุณทิ้งไว้คุณไม่เอาอ่ะก็บอกคือเขาอะก็ชอบเขาเป็นคนรักหมาไงคะเขาเห็นแล้วเขาก็แบบสงสารมันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยพี่อ้อมก็ขอบคุณมากนะที่เราขับรถไปดูให้เพราะว่าเราก็ไม่รู้ไงว่า มันอะไรยังไงเขาก็บอกถามข้างบ้านที่ติดกันข้างบ้านมันก็ไม่รู้เรื่องคือเป็นบ้านเช่าที่เพิ่งมาอยู่เหมือนกันคือคู่เนี้ยเป็นบ้านเช่าทั้งคู่เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่สนใจกันว่าอันนี้ก็เพิ่งมาอยู่อันนี้ก็เพิ่งมาอยู่ ก็เลย นี่ถ้าแม่อ้อมไม่ข้ามไปดูก็ไม่สบายใจเหมือนกันนะคืนนี้ทั้งคืนว่าเฮ้ยเป็นห่วงหมาเล็ก ไปแบบนี้เราก็สบายใจแล้วก็บอกโอเคขอบคุณค่ะหมายถึงขอบคุณที่บ้านตรงข้ามเขาบอกนะเราก็สบายใจเนี่ยความเผือกทุกเรื่องค่ะ